สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกๆคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูสาวอีกแล้วนะคะในรายวิชาสุขศึกษาวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องระบบย่อยอาหารค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะระบบย่อยอาหารนะคะมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตและพัฒนาการของร่างกายของเราเป็นอย่างมากนะคะซึ่งนะคะหน้าที่ของระบบย่อยอาหารนะคะระบบย่อยอาหารจะมีหน้าที่ ในการย่อยอาหารให้ละเอียดแล้วดูดซึมผ่านเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายการย่อยอาหารจึงหมายถึงกระบวนการสลายอนุภาคอาหารให้มีขนาดเล็กสุดจนสามารถดูดซึมเข้าไปในเซลล์ได้เมื่อคนเรารับประทานอาหารเข้าสู่ร่างกายก็จะผ่านระบบต่างๆอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารดังนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าอวัยวะในระบบย่อยอาหารมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่ปากค่ะ หลอดอาหาร ตับ กระเพาะอาหาร ตับอ่อน ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารค่ะ นี่คืออวัยวะในระบบย่อยอาหารทั้งหมดค่ะต่อไปเราไปดูนะคะว่าอวัยวะแต่ละอย่างนี้มีหน้าที่อะไรบ้างค่ะ จะเริ่มต้นที่ปากนะคะปากเป็นอวัยวะแรกในการย่อยอาหารนะคะซึ่งในภายในปากก็จะประกอบไปด้วยลิ้นฟันและต่อมน้ำลายนะคะเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปฟันมีหน้าที่ในการบดเคี้ยวลิ้นจะช่วยคลุกเคล้าอาหารให้เล็กลงนะคะและน้ำลายเนี่ยต่อมน้ำลายจะผลิตน้ำลายนะคะมาช่วยย่อยอาหารนะคะเพราะฉะนั้นปากเป็นอวัยวะแรกที่ย่อยอาหารค่ะ ต่อไปหลอดอาหารนะคะจะมีลักษณะเป็นท่อกลวงส่วนปลายเป็นกล้ามเนื้อหูรูดนะคะป้องกันไม่ให้อาหารไหลย้อนกลับค่ะ อวัยวะต่อไปก็คือตับนะคะตับนะคะมีหน้าที่ในการผลิตน้ำดีซึ่งใช้ในการย่อยไขมันนั่นเองค่ะ อวัยวะต่อไปนะคะคือตับอ่อนนะคะตับอ่อนจะอยู่ใกล้ๆกับตับนะอยู่ตรงด้านกลางนักเรียนจะเห็นตามที่คุณครูลากเส้นไปนะคะ จะมีหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อยค่ะ ส่วนกระเพาะอาหารนะคะจะผลิตน้ำย่อยนะคะย่อยอาหารให้เป็น จะจะย่อยสารอาหารประเภทโปรตีนค่ะ ต่อไปนะคะลำไส้เล็กนะคะลำไส้เล็กมีความสำคัญที่สุดนะคะและมีความยาวที่สุดจะมีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารเข้าสู่หลอดเลือดในลำไส้เล็กยังมีการย่อยอาหารอยู่นะคะ ส่วนลำไส้ใหญ่นะคะลำไส้ใหญ่จะมีหน้าที่ในการดูดซึมเกลือแร่บางส่วนออกจากกากอาหารนะคะ ในลำไส้ใหญ่จะไม่มีการย่อยอาหารนะคะเพราะฉะนั้นลำไส้ใหญ่จะมีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารนะคะแล้วส่วนอาหารที่ถูกดูดซึมไปแล้วนะคะก็จะกลายเป็นกากอาหารเป็นก้อนที่เราเรียกว่าอุจจาระค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มจากคนเราเนี่ยรับประทานอาหารเข้าไปนะคะ การย่อยเนี่ยเราจะเริ่มที่ปากนะคะ รับประทานอาหารเข้าไปเด็กๆลองดูนะคะ ตามจุดสีแดงนะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปทางปากนะคะ ในปากก็จะมีต่อมน้ำลายนะคะ ที่จะผลิตน้ำย่อยอะไมเลสนะคะ หรือไทยาลินนะคะ ตรงจะย่อยอาหารประเภทแป้งนะคะ ให้เป็นน้ำตาลนะคะ เมื่ออาหารมาแล้วก็จะผ่านยังหลอดอาหารนะคะ ผ่านไปยังหลอดอาหารแล้วก็ลงสู่กระเพาะอาหารนะคะ ตรงกระเพาะอาหารก็จะมีการย่อยนะคะ จะมีการย่อยตรงในส่วนของกระเพาะอาหารนะคะ แล้วมายังตับก็จะผลิตน้ำย่อยที่จะย่อยไขมันนะคะ แล้วมาสู่ลำไส้เล็กนะคะ ซึ่งจะเป็นมีหน้าที่สำคัญที่สุดในการย่อยอาหาร และเป็นอวัยวะสุดท้ายในการย่อยอาหารนะคะ อาหารก็จะถูกลำเลียงผ่านมายังลำไส้เล็ก แล้วก็ลำไส้ใหญ่นะคะ ลำไส้ใหญ่มีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารนะคะ แล้วก็จะเหลือไว้เป็นกากนะคะ แล้วก็จะ กากนี่จะถูกขับออกมาทางทวารหนักนะคะ หรือที่เราเรียกว่าอุจจาระนั่นเองค่ะ ไม่ได้ละ เป็นยังไงบ้างคะ เราได้เรียนเรื่องระบบย่อยอาหารไปแล้วนะคะ เราจะรู้แล้วว่าระบบย่อยอาหารจะเริ่มต้นที่ปาก สุดท้ายมาที่ทวารหนักนะคะ กลไกของอวัยวะแต่ละอย่างนะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการย่อยอาหาร แล้วก็จะมีหน้าที่ในการผลิตน้ำย่อยนะคะ จะมีการย่อยโปรตีน ย่อยไขมันตามอวัยวะต่างๆนะคะ สำหรับท้ายชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็จะมีใบงานให้กับนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนลองทำนะคะ ใบงานเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร ให้บอกหน้าที่ของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารมานะคะ เป็นใบงานที่หนึ่งนะคะ คำชี้แจงก็คือจงบอกชื่ออวัยวะสำคัญในระบบย่อยอาหาร แล้วก็หน้าที่อวัยวะนั้นๆ แล้วระบายสีให้สวยงาม แล้วส่งไว้ในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ